สวัสดีครับ Beautiful Soul Soul Family Seeker ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีเมถุนครับ ก็มาดูการพลังงาน ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างครับในปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็คุณจะยึดตามลัคนาหรือราศีก็ได้ ก็ให้ยึดตามที่คุณยึดไว้เลยนะครับ ว่าก็คือเมถุนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะไปรับชมคำทำนายนะครับ ก็ ผมต้องบอกว่าการอ่านของผมเนี่ยมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟัง แต่สิ่งที่ผมทำขึ้นมาเพื่อมุ่งเน้นให้คุณได้สั่นสะเทือนที่พลังงานของตัวคุณนั่นเองนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ทุกๆช่องทางทั้ง เพจนะครับ Quantum The Oracle TikTok Quantum The Oracle ครับ แล้วก็ YouTube Quantum The Oracle นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ไปดูกันครับว่าชาวเมถุนครับ ในปีเถาะ สองห้าหกห้า นะครับ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูพลังงานธีมพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณครับ ชาวราศีเมถุน มี Moon in Gemini ครับ Indecision Should I stay or go ครับ มีนะครับ Moon in Cancer ครับ Belonging a sensitive introspective phase ครับ ราศีเมถุนครับ ปีเถาะ สองห้าหกหก นี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง Moon in Libra ครับ Love bring peace to your life and your relationship will flourish ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในไพ่พลังงานเนี่ยที่ขึ้นมาครับ เมื่อคุณ พัฒนาพลังงานหรือสั่นสะเทือนพลังงานของคุณให้อยู่ใน คลื่นของความรักได้ ความรักในที่นี้อะครับ มันคือการที่คุณเลือกที่จะรักตัวเองมาอันดับแรกนะครับ เมื่อคุณเลือกที่จะรักตัวเองมาอันดับแรก คุณจะเลือกเส้นทางของตัวคุณเนี่ย ได้อย่างมีสติได้อย่างชัดเจน แล้วก็คุณจะเลือกมันนะครับ เมื่อคุณไปทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ยในการเลือกอย่างมีสติ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับตัวคุณครับ และผลลัพธ์นั้นเนี่ยมันก็จะนำซึ่งความสุขครับ หรือความสัมพันธ์ที่ดีครับมาให้คุณ ในพลังงานที่เกิดขึ้นมาสำหรับชาวราศีเมถุน ผมรู้สึกว่า Moon in Gemini ครับ Indecision เนี่ย Should I stay or go มันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าในปีนี้สำหรับบางคนมันอาจจะมีต้องต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับ หรือการตัดสินใจเกิดขึ้นมา หรือมันมีทางเลือกนะครับ หรือช้อยให้สำหรับคุณก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะลังเลครับว่าจะไปหรือไม่ไปดีนะครับ ทั้งในเชิงของการงานก็ได้ครับ ทั้งในเชิงของการเรียนต่อ หรือทั้งในเชิงของความสัมพันธ์นะครับ ที่บางคนมันอาจจะต้องมีการจบลงในความสัมพันธ์ครับ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic จริงๆ ถ้าคุณอยู่แล้วคุณตั้งคำถามว่า จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ หรือจะเอายังไงดีกับงานของคุณเนี่ยนะครับ แล้วคุณมีความทุกข์ ในความสัมพันธ์ตรงนั้นอะ นั่นแสดงว่าสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณของคุณกำลังจะบอกครับว่าจักรวาลได้ส่งทางเลือกนะครับ หรือจักรวาลกำลังเตรียมสิ่งดีๆเนี่ยให้กับคุณอยู่ หรือความสุขที่ดีให้กับคุณให้กับคุณอยู่นะครับ Moon in Cancer Belonging เนี่ย a sensitive introspective uh, introspective phase เนี่ยก็คือ คุณอาจจะมีความกังวลแหละครับอืมคุณอาจจะกังวลหรือคุณอาจจะมีความยึดติด หรืออาจจะ อาจจะมีความคิดว่าที่คุณไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้นมา คุณคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอาจจะ ไปได้ไหมทำได้ไหมหรือจะเจอคนที่ดีกว่าไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อคุณเลือกที่จะรักตัวเองแล้วนำความสุขนะครับ หรือนำ self love เนี่ยมาแก่ตัวมาหาตัวคุณเองเนี่ย สิ่งต่างๆที่กำลังรอคุณอยู่ในภายภาคหน้า สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดในภายภาคหน้าก็จะมาซึ่งสิ่งดีๆ แน่นอนนะครับ หลายๆคนครับชาวราศีเมถุนในปีเถาะนี้เนี่ยมันมันเป็นปีที่ อาจจะต้องตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างมีสติมาก ๆ ด้วย แล้วก็ฝึกในเรื่องของการไม่ยึดติดครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะถึงแม้ว่าเราจะโฟกัสที่ความสำเร็จอะครับ แต่เมื่อคุณไปถึงความสำเร็จของตัวคุณเองแล้ว มันก็จะมี ความสำเร็จอื่น ๆ ที่รอคุณอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชีวิตเรามันไม่ได้จบแค่ความสำเร็จอย่างเดียวครับ แต่มันยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่มันท้าทายตัวคุณอยู่นะครับ Bring peace to your life and your relationship will flourish เนี่ย ก็บางคนครับอาจจะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็อาจจะดีขึ้นครับหรือคนโสดก็อาจจะมีข่าวดีนะครับ เมื่อคุณ self-care ตัวเองแบบดีมากๆ เมื่อคุณแบบดูแลตัวเองแบบดีมากๆ มันจะมีคนครับที่เห็นคุณค่าของตัวคุณนะครับ มาดูกันในเชิงของงานนะครับว่าราศีเมถุนในปีเถาะ สองห้าหกหก นี้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง ราศีเมถุนการงานครับเป็นอย่างไรครับการงาน The Wheel of Fortune ครับ The Wheel of Fortune สำหรับผมในไพ่ใบนี้มันมันเหมือนการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่างานบางคนต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในที่นี้คือ อาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนงาน อาจจะเปลี่ยนรูปแบบของการทำงาน อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งการทำงาน อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของ ปรับ Product Reproduct ใหม่ หรือเปลี่ยนในเรื่องของวิธีครับที่จะเพิ่มความสุขหรือวิธีที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขกับการทำงานได้นะครับ บางคนมันไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนงานเลยครับ แค่เปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองที่คุณมีต่องานของคุณนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีงานไหนที่มั่นคงอะครับเออมันอยู่ที่ว่าเรา เรามีความสุขกับงานนั้นมากแค่ไหนเราเรามีความสุขที่ตื่นมาไปทำงานนั้นขนาดไหน นั่นก็แสดงว่านั่นคืองานที่ใช่สำหรับคุณแล้วนั่นเอง แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า ยังไม่เจองานนะครับ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ลองออกไป ทำนะครับ หรือออกไปท้าทายตัวเองนะครับ ที่จะทำแบบ งานอื่นนะครับ หรือ challenge ตัวเองในทักษะ skill ที่มันยากขึ้นนะครับ หรือ อาจจะออกจาก comfort zone นะครับของตัวเองก็ได้ มันมีลักษณะที่เหมือนจักรวาลเข้ามาแทรกแซงคุณอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยครับว่าเหมือนจักรวาลเขามีแผนให้คุณอยู่แล้วนะครับ Queen of Pentacles ครับ ทิศทางการงานนะครับของคุณเป็นอย่างไร Nine of Pentacles ครับ แล้วก็มี Seven of Wands ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า Should I stay or go เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานนะครับหรือไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานจริงๆ เปลี่ยนที่เนี่ยครับคุณเห็นไหมครับ position เอ่อ position ที่คุณอยู่ครับหรือตำแหน่งที่คุณอยู่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณหรือเป็นงานที่ดีสำหรับคุณแล้วครับคุณแค่เปลี่ยน เปลี่ยนที่คุณจะ enjoy อะครับหรือ fulfill กับเนี่ยคุณเห็นไหมครับผู้หญิงที่กำลัง fulfill แบบรู้สึกแบบเปิดรับหรือกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามันคือตัวคุณครับ พยายามโฟกัสถ้าใครใช้กฎแรงดึงดูดแล้วคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าหรือทำงานอะไรก็ตามพยายามใช้กฎแรงดึงดูดที่ คุณเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณกำลังเดินในสิ่งที่คุณกำลังสร้างอยู่เนี่ยว่ามันจะนำเงินนะครับหรือทิศทางชีวิตที่ดีมาให้กับคุณหรือถ้าใครที่ต้องตัดสินใจครับ ต้องเปลี่ยนงานจริงๆนะครับหรือ ออกจากตำแหน่งงานจริงๆมันก็อาจจะมีโอกาสครับที่ให้คุณได้สร้างฐานะได้สร้างตัวตนหรือได้พบกับทักษะหรือได้พบกับงานที่มันสร้างอาชีพสร้างความสำเร็จให้กับคุณอีกก็ได้ดังนั้นงานประจำอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณนะครับแต่ มันอาจจะมีธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณก็ได้ Seven of Wands เนี่ยสำหรับผมในงานนะครับมันต้องใช้ความอดทนจริงๆนะครับอดทนในที่นี้คือคุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลยแข่งกับความอดทนของตัวคุณเองนั่นแหละครับนั่นแหละครับคือความท้าทายของตัวคุณแล้วก็ในตำแหน่งของงานนะครับในปีนี้สำหรับชาวราศีเมถุนต้องบอกว่า อาจจะ มั่นคงมากขึ้นในเรื่องของเงินมีกระแสการเงินเข้ามามากขึ้นแน่นอนเมื่อเรามีงานมันก็จะมีเงินเข้ามานะครับมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า Nine of Pentacles ถ้าใครตัดสินใจต้องตัดสินใจนะครับลาออกจากงานหรือเปลี่ยนงานเนี่ย ถ้าคุณรู้ละว่าคุณเส้นทางของคุณเนี่ยจะไปทำอะไรต่อไปเนี่ยก็ให้เชื่อใจตัวเองแล้วก็ลงมือ take action ทำมันอย่าง เต็มที่แล้วก็มีความสุขกับมันนะครับมาดูกันครับว่าในเชิงของความรักคนโสดราศีเมถุนในปีเถาะสองห้าหกนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อืม Four of Wands ครับอืมคนโสดนะครับ Three of Cups ครับ ถามว่าคนโสดนะครับก็ดูไปในทิศทางที่ ยังโสดอยู่นะครับคนโสดนะครับ <laughs> ราศีเมถุน เออดูโสดโสดอยู่นะครับดูถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะครับผมรู้สึกว่า มันมีคนเข้ามานะครับ แต่คุณอาจจะติดครอบครัวติดเพื่อนครับ หรืออาจจะติดเขาเรียกว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากกว่า หรือโฟกัสที่ ที่การทำงานโฟกัสที่เอ่อเขาเรียกว่า โสดแบบมีความสุข โสดแบบสนุกสนานอยู่กับเพื่อนคุณก็มีความสุขอะครับ คุณได้คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบโสดของคุณ คุณใช้เงินคนเดียว คุณเปย์ตัวเอง คุณสามารถมีเงินนะครับไปไปเติมเต็มความสุขของตัวเองได้ครับ ดังนั้นคนโสดเนี่ยผมรู้สึกว่าในปีเถาะสองห้าหกหก นี้เนี่ยมันคือคุณรักตัวเองมากๆครับ มันคือเอ่อคุณทำงาน คุณเติมความสุข คุณใช้ชีวิต คุณไปปาร์ตี้ ไป hang out หรือไปอยู่กับเพื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้นคนโสดก็อาจจะโสดอยู่นะครับ แต่โสดแบบ แบบ ร่ำรวยอะครับ ร่ำรวยในที่คือร่ำรวยความสุขนะครับ ชีวิตดีอะครับ การงานดี ชีวิตดีนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ Ace of Wands เนี่ยถามว่าคุณคิดเรื่องมีคู่ไหม คุณคิดแน่นอนครับ แต่ผมรู้สึกว่า ความคิดตรงเนี้ยมันคือการคิดที่ คุณอาจจะฝึก manifest คู่ของคุณก็ได้ รูปลักษณ์ รูปร่างลักษณะ ทัศนคติ ความคิดมุมมองอะไรต่างๆ มันมีพลังงานของบุคคลเข้ามาอยู่นะครับ ซึ่งบุคคลตรงนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะของเพื่อนก่อนก็ได้นะครับ เราอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับคนมีคู่ครับ ความรักคนมีคู่สำหรับชาวราศีเมถุน Five of Swords ครับ คนมีคู่ครับอาจจะระวังเรื่องคำพูดนะครับ อาจจะมีการเขาเรียกว่ามีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกันนะครับ มุมมองไม่เข้าใจกันบางคนนะครับ คิดว่าคู่รักความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องแบบ คือบางความสัมพันธ์นะครับ เมื่อเป็นแฟนกันนะครับ มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic ครับ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ toxic ครับ ในปีเถาะสองห้าหกหก นี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีการ separate เส้นทาง คือถ้าคุณยังไม่ได้ ตกลงปรงใจกันกำลังดูใจกัน มันอาจจะมีแบบประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาจจะ separate เส้นทางถ้าคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนหรือตัวเขาไม่ปรับไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันมีลักษณะของความขัดแย้ง ซึ่งกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ตรงนี้ของคุณ แต่ถ้าใครที่เป็นคู่แต่งงานกันอยู่ด้วยกันแล้ว มาเปลี่ยนครับ มาเปลี่ยนที่คุณอย่าไป บังคับหรือไป เปลี่ยนแปลงเขาให้เขาอยากจะเป็นในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น คือบางความสัมพันธ์เราชอบใช้อารมณ์ เราชอบใช้คำพูดที่มันถากถางความรู้สึกซึ่งกันและกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันมันจบลงนะครับ เรา พอ แต่งงานกันนะครับ พอคบกันเนี่ยเรามีคำว่าแฟน เรามีคำว่าสามีภรรยากัน เป็นข้อจำกัด เป็นข้อผูกมัดกันว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ เขาจะต้องทำให้เราพอใจ เราจะต้องทำให้เขาพอใจ มันหลากหลาย ดังนั้นเนี่ยความรักที่มันไปต่อไม่ได้ มันก็มาจากความรักที่มันเป็นเชิงอัตตานั่นเอง ดังนั้นนะครับในปีเถาะนี้เนี่ยก็ ลองปรับลองเปลี่ยนดูครับ ลองมองข้อดี ลองมองข้อเสียแบบเข้าใจว่าทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์ perfect เนี่ยครับ Three of Swords ครับ อาจจะต้องแก้ด่วนเลยนะครับสำหรับคนมีคู่ครับราศีเมถุนนะครับ มันเป็น Three of Swords บางคนอาจจะต้องผมต้องขออนุญาตครับ เพราะว่ามันมีคำว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์บางคนอาจจะต้อง separate เส้นทาง การจบตรงนี้มันคือการที่ให้คุณได้ไปพบเจอกับคนใหม่ ให้เขาได้ไปพบเจอกับคนใหม่ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องจบกันนะครับ จบกันแบบให้อภัยกันเมตตากันนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ อันนี้ผมอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะครับเนี่ยครับเห็นไหมจบจบอย่างเข้าใจกันนะครับ หรือถ้า คุณมีข้อผูกมัดด้วยด้วยลูกหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนะครับ ความเข้าอกเข้าใจนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับ ว่าให้พยายามมองนะครับในด้านที่ดีของเขาให้ได้ ยอมรับในข้อเสียของเขาให้ได้นะครับ คือทุกคนมีข้อดีข้อเสียครับ แต่เรา เราชอบมอง ในข้อเสียนะครับแล้วก็ไปถักถางไปใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับ หรือไปบังคับอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้เนี่ยหลายๆคู่ต้องต้องจบความสัมพันธ์ไปนะครับ ดังนั้นในปีนี้ไพ่อาจจะเตือนคุณก็ได้นะครับ มาดูทิศทางการเงินสำหรับชาวราศีเมถุนครับในปีเถาะสองห้าหกหก Four of Swords ครับ การเงินนะครับเป็นอย่างไร Ten of Pentacles ครับ การเงินนะครับ จริงๆในปีนี้เนี่ยงานของคุณเด่นนะครับ เมื่องานของคุณเด่นเนี่ยการเงินของคุณเด่นขึ้นมาแน่นอนนะครับ Page of Wands นะครับแล้วก็ Queen of Swords ต้องบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยในในในปีเถาะสองห้าหกหกเนี่ยเมื่อคุณบริหารจัดการการเงินนะครับ เอาเงินไปลงทุนในตัวเอง เอาเงินไปลงทุนในความรู้ เอาเงินไปลงทุนในเขาเรียกว่าเติมเต็มความสุขของตัวเองบ้างครับ การเงินจะหลั่งไหลเข้าเข้ามาหาคุณมากขึ้น การไหลเข้ามาหาคุณมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาเงินของคุณด้วยนะครับ Four of Swords เนี่ยมันคือความสบายใจ มันคือความเขาเรียกว่าไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องเงินนะครับ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณสามารถหาเงินได้แน่นอน คุณจะมีเงินนะครับจุนเจือนะครับ เงินจากงานเงินจากธุรกิจหรือเงินของครอบครัว มีคน support มีคนสนับสนุนคุณอยู่ ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยการเงินของคุณ ไม่ได้ติดขัดนะครับ คือเหมือนคุณอาจจะมีคนช่วย support คุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นคนในครอบครัวของคุณ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่ support คุณอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเงินของคุณเหมือนจะติดจะติดนะครับ แต่มันก็จะไหลลื่นไปได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อการเงินของคุณเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ลองมองหาช่องทางครับ ที่จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองเอา อ่า เขาเรียกว่า ความสามารถต่างๆ skill ที่ที่คุณมีครับ ยิ่งคุณมี skill เยอะ คุณยิ่งสามารถหาเงินเยอะนะครับ เพราะว่าตัวคุณนั่นแหละครับ ที่จะทำเงินได้อย่างมากมายนะครับ ก็นี่ก็น่าจะเป็น ทิศทางนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนครับ มาดูคำแนะนำครับว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างครับ ไพ่ครับอยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีเมถุนบ้างครับ Empress ครับ Reflect and Redirect your energy ครับ โอเคนะครับ มันเป็นทางเดินครับ บางคนเนี่ย ผมต้องบอกว่า Empress นะครับ มันเหมือนแบบ เส้นทางนะครับ หรือการใช้ชีวิตเนี่ย มันสะท้อนมาจากจิตใต้สำนึกของคุณลึกๆเลยนะครับ Reflect and Redirect your energy เนี่ย คือลองดูครับว่าคุณจะสามารถ รีพลังงานของตัวเองนะครับ สามารถที่จะ รี energy ของตัวคุณเนี่ยกลับมา อยู่ในลู่ในทางของตัวคุณได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนอาจจะมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้หาทางออกไม่ได้ ดังนั้นใจเย็นๆครับ Hierophant มาเนี่ยกำลังจะบอกกับคุณว่ามีสติครับ แล้วคุณจะพบช่องทางหรือทางออกนะครับ หรือให้เชื่อมั่นครับในเส้นทางที่คุณเดินนะครับ มันจะมีเส้นทางต่อไปต่อยอดให้กับคุณแน่นอนนะครับ Stepping into power ครับ you are strong beyond measure นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่ผมรู้สึกเลยนะครับ ไพ่ใบนี้คือจริงๆคุณเก่งมากๆนะครับ คุณแข็งแกร่งมากๆ จิตวิญญาณของคุณนั่นแหละครับ ที่ ที่คุณควรให้กำลังใจ ที่คุณควรบอกตัวเอง ที่คุณควรเติม energy ดีๆเข้าไปให้กับจิตวิญญาณ ร่างกายของคุณนะครับ หรือชีวิตของคุณอาจจะเจออะไรหนักๆมา แต่อย่าให้มันบั่นทอนจิตวิญญาณของคุณ เพราะว่าคุณนั่นแหละครับ คือคนที่จะบอกคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ภายในของคุณได้อย่างดีที่สุด ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับกำลังใจจากคนอื่น ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับ energy ดีๆจากคนอื่นนะครับ แต่คุณคือคนที่ต้องให้ความรักกับตัวเองมากๆ และนะครับ stepping uh stepping into power เนี่ยคือ เชื่อมั่นนะครับในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีต่อชีวิตของคุณต่อคนอื่นด้วยเนี่ย ให้คุณ เลือก ตัดสินใจนะครับ หรือ take action มันได้เลยครับ Cleansing water ครับ Purification Activation Vibrant Light Force ครับ แล้วก็เคลียร์พลังงานของตัวเองครับ เคลียร์พลังงานลบๆต่างๆ การเคลียร์พลังงานเนี่ย นอกจากการ นั่งสมาธิการสวดมนต์แล้วนะครับ การพาตัวเองออกไปดูธรรมชาติต่างๆ การพาตัวเองออกไปนั่งนิ่งๆ ดูความคิดของตัวเอง ทบทวนความคิดของตัวคุณ มันจะทำให้คุณได้เห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้นครับว่าความคิดมันเกิดจากอะไร ความทุกข์ของคุณมันเกิดจากอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเมื่อคุณเจอความทุกข์หรือ toxic ในความสัมพันธ์ toxic ในงาน ลองลองกลับมาแล้วเคลียร์พลังงานของตัวเองให้ได้ อย่าเก็บสะสมมันครับ เพราะว่ามันจะเป็นมลพิษทางความคิดทางอารมณ์ ทุกคำพูดทุกความคิดของคุณเป็นพลังงานที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนั่นเอง ดังนั้น enjoy กับชีวิตครับ ชีวิตเราไม่จำเป็นจะต้อง perfect สมบูรณ์ก็ได้ครับ เราเป็นมนุษย์ครับ ดังนั้นมันในความไม่สมบูรณ์ ในความไม่ perfect เนี่ยแหละครับ มันมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีเมถุนครับ ขอบคุณครับ